คุณรู้ไหม คนไทยกว่า สิบ ล้านคน จ่ายประกันสังคมทุกเดือน แต่ไม่เคยใช้สิทธิ์เลยสักบาท วันนี้จะพามาดูนะ สามสิทธิ์เด็ดจากประกันสังคม ที่หลายคนเนี่ยไม่รู้ว่ามีอยู่จริง อย่าลืมดูให้จบนะ เพราะสิทธิ์สุดท้ายเนี่ยมีเงินเข้าบัญชีแบบไม่รู้ตัว ก่อนอื่นเลย ประกันสังคมเนี่ยมีทั้งหมด สาม กลุ่ม มาตรา สามสิบสาม คือคนทำงานบริษัท มาตรา สามสิบเก้า ก็คือคนที่เคยทำงานแล้วออกมาสมัครต่อเอง ส่วนมาตรา สี่สิบ คืออาชีพอิสระ ขายของขับแกร็บหรือทำฟรีแลนซ์ ทั้ง สาม กลุ่มเนี่ยมีสิทธิ์เหมือนกันหลายอย่าง แต่บางสิทธิ์คนไม่รู้เลยนะว่าใช้ได้ฟรี สิทธิ์ที่หนึ่งที่คนมักลืมก็คือเบิกค่าทันตกรรมได้ทุกปี ถอนฟันอุดฟันขูดหินปูนฟรีเลยนะ ไม่ต้องควักจ่ายเอง ประกันสังคมเนี่ยให้วงเงิน เก้าร้อย บาทต่อปีทุกปีเลยนะ ขอแค่คุณส่งเงินสมทบครบ สาม เดือนเท่านั้น แถมคุณเนี่ยก็ไม่ต้องใช้บัตรอะไรเลยนะ แค่โชว์บัตรประชาชนเนี่ยก็ใช้ได้ แต่ถ้าไปร้านนอกเครือเนี่ยก็สำรองจ่ายก่อนนะ แล้วก็ไปเบิกคืนได้ที่ประกันสังคม ทำผ่านเว็บไซต์หรือว่าแอปก็ได้ ปีหนึ่งใน เก้าร้อย บาทเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าคุณขูดหินปูนสองรอบเนี่ยก็คุ้มแล้วนะ สิทธิ์ที่สองหลายคนยังไม่รู้ ก็คือมีลูกเนี่ยแล้วคุณจะได้เงินทุกเดือนเลยนะ เงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ แปดร้อย บาทต่อคน สูงสุด สาม คนก็คือเดือนละ สองพันสี่ร้อย บาท สมมุติคุณทำงานบริษัทเนี่ยมีลูกสองคน ได้เงิน หนึ่งพันหกร้อย บาททุกเดือนยาวๆเลยนะ จนลูกเนี่ยอายุ หก ขวบ แค่คุณเนี่ยจะต้องส่งเงินสมทบครบ สิบสอง เดือนใน สามสิบหก เดือนล่าสุด ยื่นเรื่องผ่านเว็บไซต์ประกันสังคมนะ หรือว่าแอปประกันสังคมได้เลย เงินเข้าทุกเดือนแบบไม่ต้องลุ้นนะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เคยรู้ สิทธิ์สุดท้ายก็คือสิทธิ์ที่คนตกงานควรรู้ ถ้าคุณถูกเลิกจ้างหรือแม้แต่ลาออกเอง ยังจะได้เงินชดเชยจากประกันสังคมด้วยนะ ถ้าถูกเลิกจ้างก็จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ถ้าลาออกเองก็จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างนะ ไม่เกิน เก้าสิบ วัน ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าคุณเคยได้รับเงินเดือนเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วคุณโดนเลิกจ้างเนี่ย คุณก็จะได้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะ นาน หก เดือนไปเลย แต่คุณจะต้องแจ้งว่างงานเนี่ยภายใน สามสิบ วันนะ ทำผ่านเว็บไซต์ก็ได้ แล้วก็อัปเดตสถานะทุกเดือน แค่นี้เงินก็เข้าบัญชีเลย ใครดูอยู่ตอนนี้ก็อย่ารอช้านะ โหลดแอปประกันสังคมหรือว่าเข้าเว็บไซต์ประกันสังคมได้เลย เข้าไปกรอกบัตรประชาชนก็จะรู้เลยนะ ว่าตัวเองเนี่ยอยู่มาตราไหนมีสิทธิ์อะไรบ้าง สิทธิประกันสังคมที่เราจ่ายกันทุกเดือน คุณเห็นแล้วใช่ไหม ว่ามันคุ้มกว่าที่คิดเยอะ อย่าปล่อยให้เงินที่คุณจ่ายเนี่ยหายไปฟรีๆนะ ใครที่เคยใช้สิทธิ์ไหนมาบ้างแล้ว หรือเพิ่งจะรู้วันนี้ ยังไงก็คอมเมนต์มาเล่าได้เลย และจะบอกว่า เพราะคนฉลาดเนี่ยไม่ใช่คนจ่ายเยอะนะ แต่คือคนที่ใช้สิทธิ์เป็นนั่นเอง